หาหมวกไหมผม
โอ้โห
แทนร่ม
อาจารย์เปียกครับ
ตรงเนี้ย เป็นบ่อใหญ่เมื่อก่อนเนี้ย ผมถมไป400รถนะครับ
อ๋อ โอ้เป็นบ่อใหญ่
เพราะมันไม่มีน้ำ
อืม
เราก็เลยขุดตื้นๆแล้วก็ใช้น้ำที่ไหนเราใช้น้ำบาดาล
โอ้นี่ใช้น้ำใต้ดินใช่ไหม
ใช้น้ำใต้ดินแล้วก็คือใช้โซลาร์เซลล์ดึงขึ้นไป
ใช้แผงโซลาร์เซลล์พลังงานแสงอาทิตย์ดึงน้ำขึ้นมา
ใช่ ดึงขึ้นไปที่นู่น
อ๋อ
จริงๆเราแพ็คในนี้ครับแต่เครื่องแพ็ควันนี้เรามันเจ๊งครับใช้ บ่อยเกินมันเจ๊งก็เลยใช้วิธีการ กลับไปสู่สามัญเหมือนเดิมครับแพ็คทำมาเหมือนยุคแรกช่วงแรกอย่างเนี้ย
อ๋อ ระบบ
เจ้าหนึ่งเขาสั่ง10ถุง
อืม
สั่ง10ถุงนะครับ
ครับครับ
ก็เราก็ส่งไป10ถุงแบบนี้ไปนะครับ
อืม
ค่าส่งก็
โอ้เป็น 10 ถุง
จะ100 กว่าบาทนะครับแล้วก็ส่วนด้านหน้านี้ที่เห็นเนี่ยก็จะมี เราจะทำเหมือนกับว่าเป็นที่พักผ่อนสำหรับครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆและทีมงานนะครับเราก็เลยทำเป็นเหมือนกับเป็นร้านกาแฟไว้ต้อนรับข้างหน้านะครับ
สงวนรักพื้นป่า วันข้างหน้าเพื่อคนรุ่นหลัง เศรษฐกิจพอเพียงพลัง ยั่งยืนคืนกำไรงาม
ตอนนี้เราก็อยู่ที่คนรักป่านะครับ อยู่กับพี่ณรงค์นะฮะ
ครับ
เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านนะครับ มารู้จักกับพี่ณรงค์กับแหล่งเรียนรู้โคกหนองนาโมเดลนะครับ สไตล์กศน.ตำบลคลองหินปูนนะฮะ จะเป็นอย่างไรเดี๋ยว เรามารู้จักกับพี่ณรงค์พี่ณรงค์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับพี่ณรงค์ครับผม อยากจะ รู้ว่าที่มาและแรงบันดาลใจจุดเริ่มต้นที่พี่ทำเกษตรคนรักป่าตรงนี้นะฮะเป็นยังไงบ้างครับ
ที่มาที่จะมาทำตรงนี้นะครับก็คืออยากกลับบ้านครับจริงๆตรงนี้เป็นบ้านเกิดนะครับ
ครับ
เราก็ไปขุดทองในเมืองมา30กว่าปีนะครับ
ฮะ
หลายๆคนผมก็เชื่อว่าเป็น วิถีชีวิตคล้ายๆผมนะครับพอจบ โรงเรียนจากที่ในชุมชนของเราก็เข้าเมืองไปทำงานแล้วก็ถึงเวลา อายุมากขึ้นก็อยากจะกลับบ้าน
ครับ
ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ
ครับ
ก็อยากจะกลับบ้านแล้วก็ อยากมาทำเกษตร2 ปีวันนี้นะครับจะเห็นว่าเราก็มา ตาม อุดมการณ์ของเรานะครับ
แล้วพี่มาทำตรงเนี้ยมีหน่วยงานไหนที่ได้เข้ามาส่งเสริมสนับสนุน บ้างไหมฮะ
คือผมก็มีโอกาสได้เรียนกศน.นะครับก็กศน.ก็มีส่วนหนึ่งที่ มันก็จะมีหลากหลายวิชาออกกิจกรรมต่างๆนะครับก็ทำให้เราเนี่ยได้รู้ว่าเฮ้ยเกษตรมันคู่กับคนไทยนะ เราก็เลยโอเค แล้วก็โชคดีที่เรากลับมาเนี่ยกศน.ก็มาให้ความรู้เบื้องต้นบ้างนะครับ
แล้วการทำเกษตรตรงเนี้ยนะพี่ มีการบริหารจัดการแหล่งน้ำ เป็นแบบไหนบ้างฮะ
อันนึงที่ผมอยากจะบอกก็คือถ้าเราจะ ทำมีการกักเก็บน้ำเนี่ยผมบอกว่าอย่าใช้พื้นที่เยอะที่จะทำมันไม่ใช่มีพื้นที่ สมมติมีพื้นที่10 ไร่
ฮะ
ไปบริหารจัดการน้ำ5 ไร่อย่างเงี้ยมันก็เสียพื้นที่ไปโดยใช้เหตุนะครับผมจะใช้พื้นที่ไม่เกิน 5% ก็คือลองผิดลองถูกครับจะสังเกตตรงเนี้ยผมก็ขุดเอง
ฮะ ครับ
ครับแมคโครขุดเองขุดลึกๆคิดว่าจะมีน้ำปรากฏว่าไม่มีน้ำตรงนี้ตรงที่มันตื้นๆกลับมีน้ำ
ฮะ ครับ
กับเก็บน้ำได้
แสดงว่าในพื้นที่ตรงนี้พี่ก็บริหารจัดการ น้ำเพียงพอต่อการทำเกษตรตรงนี้
เพียงพอครับ
นะฮะแล้วมีการ ใช้พลังงานอื่นที่
นี่แหละฮะจะพาไปดูเราใช้พลังงานสะอาดก็คือพระอาทิตย์
ฮะ
ก็คือเขาเรียกโซลาร์เซลล์นั่นแหละเรามีบ่อบาดาลเดิมอยู่แล้วเราก็แค่ เอาปั๊มลงไปโซลาร์เซลล์ลงไปนะครับแล้วก็จะสังเกตว่ามีน้ำคล้ายๆน้ำตกนี่คือตัวแรกนะครับจุดแรกที่เราปล่อยน้ำนะครับแล้วก็ขุดขุดขุดไปนะจะสังเกตว่าเรา
ฮะ
ไม่ได้ตัดหญ้าเลยเพราะว่าเราต้องการสมุนไพรที่มันเกิดขึ้นเองในพื้นที่ของเรา
อืม
ต้องการให้มันเป็นธรรมชาติจะสังเกตว่าน้ำมีตลอด
ก็เป็นจุดแรกที่การนำน้ำใต้ดิน
ใช่ครับ
มาร่วมใช้กับน้ำหน้าดินนะฮะโดยใช้พลังงานสะอาดคือพลังงานแสงอาทิตย์โซลาร์เซลล์
ใช่ฮะ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ฮะ
มาใช้งาน
น้ำก็จะมีตลอดแล้วก็เลี้ยงปลาไปด้วย
ครับ ฮะ
ฉันกลับมาแล้วกลับบ้านของฉัน และจะสร้างมัน ให้เป็นดังฝันที่เคยวาดไว้ วันนี้ผมมีอาจารย์ผมมาด้วยนะสวัสดีครับอาจารย์เปียก
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์เปียกฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ฮะอาจารย์เปียก
หาหมวกให้ผมแทนล่ม
อาจารย์เปียกครับ อาจารย์เปียก
ครับผม
ผมอยากจะ รู้หน่อยครับว่าการปลูกป่าตรงนี้นะครับว่าหลักการของการปลูกป่าที่ การบริหารจัดการพื้นที่ในการปลูกป่าให้มันอุดมสมบูรณ์นะฮะ ที่เป็นการทำเกษตร อาจารย์เปียก มีการดำเนินการยังไงบ้างฮะ
คือจริงๆแล้วผมก็ดูจากธรรมชาตินะ ที่ไหนมีป่าแผ่นดินนั้นย่อมอุดมสมบูรณ์ตลอด นะครับเราวันนี้เราก็ มาสร้างความสมบูรณ์ในแผ่นดินก็ด้วยเอาป่าเพราะ
ทำไมมันโตจัง
ผมมองดูย้อนถึงอดีตนะฮะแต่โบราณกาลมนุษย์เกิดมาก็อาศัยอยู่ในป่า
ฮะ
อยู่ในป่าก็ มีอาหารนะครับมีผักมีสัตว์ต่างๆเป็นอาหารมีที่อยู่อาศัย มีสมุนไพรเป็นยารักษาโรค นะครับ
ครับ
มีเครื่องนุ่งห่มเมื่อก่อนเขาก็จากพวกใบไม้เปลือกไม้ทั้งนั้นนั่นคือต้นกำเนิดแห่งปัจจัยสี่ นะครับ
ฮะ
พอเรามีป่าวันนี้แม้แต่เราไม่ได้ใช้กับป่าโดยตรงแต่เราได้ใช้ ผลิตภัณฑ์จำเป็นเช่นกิ่งไม้เผาถ่านมีพลังงานใช้แล้วนะครับเราไม่ต้องไปซื้อแก๊สถังละ400
ฮะ
500นะครับเหลือจากนั้นเราก็ยังมีได้จากน้ำส้มควันไม้
ครับ
มาใช้ในการเกษตรของเรานะครับลดพึ่งตนเองลดการพึ่งปุ๋ยพึ่งยาจากภายนอก
ครับ
นะครับลดต้นทุนการผลิตของเรานะครับ เหลืออย่างเมื่อกี้เราก็ได้เห็นว่า ใบไม้ในป่านะครับกวาดไป
ครับ
เป็นดินปลูกต้นไม้ไว้ปลูกต้นไม้แล้วที่เหลือก็จำหน่ายมีรายได้เข้ามา เห็นไหมฮะเราก็จะเห็นว่าน้ำส้มควันไม้เราก็จะเป็นรายได้เข้ามาเหลือจากเราใช้
อืมครับ
นะแล้วก็สิ่งที่ผมเห็นอย่างเนี้ยที่ผ่านมาสักเดือนที่แล้วที่บ้านผมเนี่ยคือพายุค่อนข้างจะแรง
อาครับ
บางบ้านหลังคาหลุดหลังคาเปิงแต่บ้านผมไม่เป็นไรเพราะห้อมล้อมด้วยป่า ระบบนิเวศก็กลับมาก็
อืม
อืม
ป้องกันภัยธรรมชาติ
ต้นไม้จะเป็นตัวป้องกัน
นะครับ ก็ใช้ธรรมชาติเนี่ยป้องกันธรรมชาติ
ครับ
นะครับ ตรงนี้แล้วพอปลูกป่าขึ้นมาหญ้าที่เคยรกก็เตียนก็เป็นยาฆ่าหญ้า นะฮะเราก็ไม่ต้องไปตัดไปไถไปถาง
อา ครับ
โอ้มันมากมายนะตรงนี้ป่า โตขึ้นมาก็เป็นที่อยู่อาศัยนะครับทำเครื่องมือเครื่องใช้
เราเดินไปตรงนู้นดีกว่า
เยอะแยะไปหมด
ครับ
ครับ
เห็นว่าตรงนี้เราแทบจะไม่ค่อยได้ใช้เงินมันในการ ซื้อหาแต่เราสร้างป่าขึ้นในป่าให้อะไรเรามากมาย
ครับ
อย่างเงี้ยก็ได้กินนะครับปลูกไว้ นี่ก็ได้กิน
ก็จะเป็นการปลูกพืชที่หลากหลายนะครับแล้วก็ให้
หลากหลายนะครับเดี๋ยวเราจะเห็นต้นไม้ก็เหมือนในระบบนิเวศเขานะฮะ เราชอบพยุงกับพยุงเยอะหน่อยแต่มีไม้อื่นด้วยอย่างเงี้ยนะฮะ
อา
ถามว่าปลูกระยะไหนดี2 คูณ 3 3 คูณดีทุกอันเนี่ยแล้วแต่เราต้องการโจทย์มันต้องการเป็นร่มเงาอาจจะเมตรคูณเมตรก็ได้พอมันขึ้นมาเป็นร่ม ก็
ครับ
ตามจุดประสงค์เรา นะครับจะปลูกทำเสาก็ปลูก2 คูณ 3ให้ต้นมันสูงหน่อยเพื่อจะทำเสา
ครับ
จะปลูกขยายพันธุ์ก็ปลูกห่างๆหน่อยให้แดดมันส่องให้มันมีเม็ดมีดอกเอาไปขยายพันธุ์แบบนี้นะครับมันอยู่ที่โจทย์ของเรา
ครับ ครับ
มันไม่มีแบบระยะห่างทีไหนดีกว่ากัน
ครับ ก็การทำเกษตรของอาจารย์เปียกนี่ก็คือก็ทำด้วยการมีหลักการ
ทุกอย่างมีหลักการแต่ อย่าไม่ไปอะไรหมกมุ่นในวิชาการนะแต่ทุกอย่างมีหลักการของมัน
ครับ ครับ
หลักการตรงนี้ธรรมชาติเขาสอนเราทั้งหมด
ครับ
นะฮะ เขาอยู่ร่วมกันหญ้าถ้าไม่มีหญ้าแผ่นดินก็แห้งแล้ง แต่เรามักโดนบอกว่าหญ้าเป็น ศัตรูพืช
อืมครับ
นะครับ จริงๆหญ้าเป็นแค่วัชพืชวัชพืชนั้นไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นศัตรูพืช นะครับแต่เราไป
อืม
คิดว่าเขาเป็นศัตรูพืชจึงทำลายล้างทั้งทุกสิ่งทุกอย่าง
คือ
ใช่ไหมครับ ตรงนี้เรากำลังหลงประเด็นกันถ้าไม่มีหญ้าแผ่นดินก็แห้งแล้งทั้งโลกก็แล้ว
ไปให้หมด
ครับนอกเหนือจาก การทำเกษตร การทำเกษตรที่ผลิตแล้วขายผลผลิตทางการเกษตรมันจะมีสิ่งอื่นที่สามารถที่จะเป็นแหล่งรายได้เพิ่มขึ้นมายังไงบ้างครับ
แหล่งรายได้ของผมผมจะทำเกษตร ผมจะหันมาทำอาชีพเกษตรเดี๋ยวผมก็ต้องถามตัวผมเองว่าเฮ้ยเกษตรมันแปลว่าอะไร
ครับ
ผมก็ไปหาคำตอบว่าเกษตรแปลว่าอะไรจนว่าเกษตรก็คือว่าการสร้างปัจจัยสี่บนแผ่นดินนั่นเอง ไม่ได้แค่ผลิตเรื่องอาหาร
อืม ครับ
ยังมีที่อยู่อาศัยยารักษาโรคยังมีเครื่องนุ่งห่มล้วนแต่ผลิตบนแผ่นดินนี้เขาเรียกว่าการเกษตรไม่มีเกษตรเลย
ครับ
ทำแล้วได้ตังค์สักอย่าง ใช่ไหมครับ
<chuckles> ครับ
พอมนุษย์มีปัจจัยสี่เงินจำเป็นไหม
ครับ
และทำให้เกิดความชำนาญในปัจจัยสี่นะมันก็ทำเงินขึ้นมาเอง
ครับ ครับ
อย่างของผมนะผมเพาะพันธุ์ก็กล้าไม้กล้าพันไม้
ครับ
อย่างไม้อย่างเงี้ยต้น มี1,000 เม็ด
อืม
ผมก็1,000 เม็ดไปเพาะ ปลูกขึ้นมาต้นละ10 บาทผมก็ได้หมื่นแล้วแต่ต้นไม้ผมยังอยู่
อืม ครับ
ผมบอกว่าป่าต้นไม้เนี่ยมันปลูกครั้งเดียวมันกินทั้งชาติเราจะกินมันแบบไหน
อืม
นะครับกิ่งก้านเอาไปเผาถ่านเป็นพลังงานก็ได้ได้ปุ๋ยได้ยาจากน้ำส้มควันไม้ใช้ในการ พึ่งพาตนเองให้ได้ได้อย่างไรผลสุดท้ายเดี๋ยวเงินมันมาของมันเอง
ครับ
นะครับ ตรงนี้เราเผาถ่านเก่งชำนาญเผาถ่านเยอะๆขายถ่านได้ไหม
ครับ
ให้รู้ว่าแต่ละสิ่งมันเป็นส่วนหนึ่งของการทำเกษตร เพราะพันไม้เก่งๆมีเยอะหลังจากไปปลูกก็เหลือก็ขายได้เองโดยอัตโนมัติ
ครับ
นี่แบบนี้แหละ
ครับ
ผลิตข้าวอินทรีย์เหลือจากกินเหลือจากใช้เราก็ขายเป็นรูปแบบอินทรีย์ราคาก็สูงกว่ากำหนดราคาเองได้หมดตรงเนี้ย
ครับ
แต่วันเนี้ย เราทำเกษตรทุ่ง เพื่อมุ่งเน้นหาเงินมันจึงผิด
อืมครับ
นะครับมันจึงไม่ประสบความสำเร็จ
ถ้าอย่างงั้นถ้าการที่เราผลิต ปลูกในสิ่งที่เราจำเป็นต้องใช้อะก็เป็นการลดรายจ่ายก็สามารถที่จะมาเป็นรายได้ไอ้
ใช่ ใช่ ในขณะที่ว่า เราไม่มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดเราไปซื้อวันละ5 บาทเราปลูกข่าตะไคร้ใบมะกรูดลดรายจ่ายวันละ5
ครับ
บาทละ ลดจากตรงนู้นจากนี้วันหนึ่งไม่ต้องใช้อะไรเลย
ครับ
วันหนึ่งข่าตะไคร้ใบมะกรูดเรางามก็สามารถเอามาทำเป็นก่อเกิดขายเป็นรายได้ได้ จะขายแบบไหนจะขายแบบใบมะกรูดหรือขยายพันธุ์ขายใบมะกรูดขายไม่หมดก็เสีย
ครับ
แต่ถ้าขยายพันธุ์ขายไม่ได้มันยิ่งแพงขึ้นไปเรื่อย พอเรามีแล้วกูจะขายยังไง
ครับ ครับ
นี่ กอบการผลิตดินผลิตปุ๋ยเองพึ่งตนเองไม่ได้ ผมถามว่า มันอยู่ได้แบบสบายๆแล้วผมก็พวกผมก็ทำกัน
ครับผม
ก็ไม่เป็นเกษตรพันธสัญญากับใคร
อา
นะ มีของเท่านี้ก็เท่านี้นะครับ
กำหนดราคาเองได้
กำหนดราคาเองเนี่ยแต่สังเกตว่าพวกผมทำเนี่ยทุกอย่างกำหนดราคาเองได้หมด
อืม
ว่าเผาถ่านกระสอบละ100ผมก็กำหนดราคาผมดูแล้วต้นทุนกำไรนะครับน้ำส้มควันไม้กำหนดราคาเอง ดินกำหนดปุ๋ยกำหนดทุกอย่างกำหนดราคาเองกล้ามากำหนดราคาเองถามว่าคนกำหนดราคาเองได้ใครกำหนดราคาต่ำกว่าทุนมีไหมครับปลูกข้าวรู้ต้นทุนแต่กำหนดราคาได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
ปลูกมันรู้ต้นทุนกำหนดราคาได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
หน้าโรงมันเขียน2.50 บาทไปถึงวัดแป้งเหลือ100เหลือบาท
อา <chuckles>
80 ผีถึงป่าช้าก็ต้องขาย
ครับ อืม
นะครับไม่ขุดก็ไม่ได้
ครับ
อ้อยตัดไม่เอารถมาใส่หายไป2 วันก็หายเป็นตันละ นั่นพึ่งปัจจัยอื่นหมดเลยแต่ของเราพึ่งตนเองในทุกเรื่องราว
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเงินไม่ต้องพูดถึงสุดท้ายมันมามันเอง
ในฐานะที่เป็นนักธุรกิจเนี่ย เราก็ ตั้งเป้าหมายว่า ทำเกษตรอย่างไรให้ได้เดือนละ7หลัก นะครับนี่คือเป้าหมายของคนรักป่า ผ่านไป2ปีนะครับเข้าไปที่2นะครับเราก็ อาจจะยังไม่ถึงเป้าหมายที่เราวางไว้นะครับแต่บางเดือนมันเกิน 70-80% นะครับ
ฮะ
เพียงพอต่อที่เราจะอยู่ เพียงพอในองค์กรของเราในครอบครัวของเรา เรายังขยายผลเนี้ยสู่ชุมชนสู่ประเทศ นี้แล้วก็โลกใบนี้ด้วยซ้ำนะครับเราปลูกป่าต้นเดียว ก็คนในโลกนี้สามารถเอาไปใช้ได้เลยนะครับมีประโยชน์กับต้นไม้ต้นนั้นทันทีนะครับ
ฮะ ครับผมเห็นที่ พื้นที่ตรงเนี้ยมีการจัดสรรพื้นที่ทั้งเป็นเหมือนที่พัก
ครับ
แล้วก็มี ผู้คนมากมายที่แวะเวียนเข้ามาเนี่ย เขามาเรียนรู้อะไรยังไงบ้างฮะ
โชคดีครับเรามีแฟนคลับนะครับแฟนคลับอาจารย์กับแฟนคลับคนรักป่าเนี่ยปัจจุบันมีกับ จะเข้าหลัก 400,000 คนทั่วประเทศแล้วเราทำวิดีโอลงช่องเขาก็จะดูแล้วดูจนจบเขาติดตามเราจริงๆไม่ใช่ดูแบบผิวเผินนะครับทีนี้ บางคนก็อยากที่จะมาหาเรามาสัมผัสตัวเป็นๆมาดูซิทำจริงหรือเปล่าโม้หรือเปล่า ในคลิป เราก็เลย แฟนเพจเรานั่นแหละ
สร้างไว้รองรับแฟนเพจเราที่
เชียร์ให้เราทำศูนย์คล้ายๆศูนย์การเรียนรู้
อืมฮะ ศูนย์เรียนรู้ครับผม
เราก็
เราก็เลย
เริ่มทำขึ้นมาเป็นแรกก็4-5 อันขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรามีรายได้จากการเกษตรเราก็มาสร้างเรื่อยๆเรื่อยๆของเราตรงนี้นะครับ
ใช่ครับ ครับ
อันนี้หลักๆก็คือรองรับแฟนเพจรองรับแฟนคลับ FC ของเรา
ครับ
นะครับแล้วก็ยังมีการ อบรมชมรมคนรักป่าที่นี้อีกนะครับ
อืมฮะ
แล้วอนาคตข้างหน้านี่หลังจากเดือนสิงหาไปแล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่อบรม3ขอด้วย ซึ่งรุ่นที่45ก็จะมาอบรม
สามขอคืออะไร
คืออะไรครับ
คอยติดตามนะครับผม
3ขอ
เอา
แล้วคอยติดตาม3ขอหลายคนสงสัย
ครับ ครับ
เราหลับอยู่มันก็โต
เหรอฮะ
ในปี แต่ทีนี้เราก็เอาน้ำร้อนเข้ามาใส่เพื่อเราเป็นใส่ไม้พวกนี้เข้ามาปลูก
ครับ
อันนี้ต้องต่อดี
อันนี้คือน้ำฟรีเลยนะครับได้จากบ่อบาดาลข้างบ้าน
ก็ต่อปี อันนี้ แดดแรงเราก็เอามันมาทำงาน
แล้วก็ฮะจะสังเกตว่าไหลตลอดครับ
พลังงานทางเลือกโซลาร์เซลล์นั่นเอง
ไหลตลอดเราก็เติมอย่างเงี้ยน้ำเงี้ยตลอด
ถ้ามีแสงน้ำก็ไหล
ตรงนี้เราขุด
อ่า
ทีนี้
บ่อเพื่อเราจะ
ทุกที่ก็ต้องมีป่าเราเลี้ยงไว้ไม่ได้กินนะครับไม่
เก็บน้ำไว้เนี่ย
ผมห้ามทุกคนว่า เลี้ยงไว้ดูนะครับแล้วก็เลี้ยงไว้ปรับสภาพน้ำ ที่จะเอาน้ำตรงนี้ไปใช้ในเกษตรในพื้นที่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโรง packing นะครับที่จุดเริ่มต้นจากการที่เรา สร้างรายได้ตั้งแต่ ประมาณเดือนที่2ที่เรามาเริ่มทำธุรกิจเกษตรที่นี่นะครับสไตล์คนรักป่าวิชาแรกที่เราเรียนรู้จากท่านอาจารย์ก็คือตัวผลิตน้ำส้มควันไม้ครับ
อืมสมควรไม้
นี่ได้มาจากการเผาถ่านนะครับ เดือนหนึ่งผมผลิตได้ประมาณ 10,000 ลิตร
10,000 ลิตร
ลิตรละ100 บาท
ลิตรละ100 บาท
7 หลัก
เป็น เราจะไปพูดถึงว่ามันเป็นเงิน1 ล้านบาทมันเป็นทรัพย์สินมูลค่า1 ล้านบาท
อือฮึ
อืมครับ
แล้วทรัพย์สินเหล่านั้นมันพร้อมจะเปลี่ยนเป็นเงิน
ครับ
นะฮะ แบบนี้
ครับ
ครับ
เราก็ ขายแบบดื้อๆเลยขายแบบ ไม่ต้องคิดอะไรมากก็คือ บรรจุขายเลย
มัน จุ
บรรจุขาย
บรรจุขายยังไม่แปรรูปเลย
อ๋อตรงนี้ก็ผ่านการแค่
นะ
บรรจ
ของแท้ของแท้มีคนสองคนนี้เลยนะครับ
ุภัณฑ์แล้วก็ โอเคฮะ
แล้วมี QR code วิธีการใช้
ใช้นะครับเราไม่ต้องไปเขียนวิธีการใช้เยอะแทนเขาเลยปึ๊บมันออกไปเลยนะครับผม
ครับ ฮะ
เพื่ออะไรผสมน้ำเท่าไหร่จำนวนเท่าไหร่ยังไงได้หมด
สรรพคุณก็อยู่ใน QR code
อยู่ในนี้เลย ทีนี้จะสังเกตว่าถ้าน้ำส้มควันไม้แท้เนี่ย ทำยังไงครับอาจารย์ถึงจะรู้ว่าแท้ไม่แท้ ถ้าเป็นน้ำเปล่า
ถ้ามันมีน้ำผสมมันเขย่าอย่างเนี้ยนะมันก็จะเป็นฟองอยู่อย่างเงี้ยนะแต่พอเราเขย่าเนี่ยฟองเนี่ยมันก็จะหายไปคล้ายๆเขย่าเหล้าอ่ะ
เหล้าอ๋อถ้ามันบริสุทธิ์
บริสุทธิ์นะครับเกิดว่ามีน้ำผสมหรือว่าเราไปซื้อมาเริ่มหมกเม็ดเราหรือเปล่า
ถ้าบริสุทธิ์ อ่า
เราจะเขย่าอยู่เงี้ยมันก็จะเป็นฟองน้ำอยู่เงี้ยเยอะมากนะครับ
อันนี้คือผสมน้ำแล้วใช่ไหม
อย่างเงี้ย
เดี๋ยวเราขออนุญาตผสมน้ำลงไป
น้ำ
อ่า
ส่งไปเยอะเลยครับเยอะเลย
บางคนได้น้อยไงเพื่อจะได้ปริมาตรไง
อ่า อันนี้คือถ้าจะผสม น้ำเพื่อที่เพิ่มปริมาณ
ขวดไม่ชัดเลย
นะครับ ฟองมันจะเยอะมากเลยนะครับ
ถ้าของปลอมของผสมก็จะเป็นประมาณนี้ใช่ไหมฮะ
ฟองมันจะเยอะมากเลยนะครับ
โอเคครับ
เรามีแปรรูปนะครับ
แก้คัน นะครับ โอ้ยฉีดมันทั่วตัวเลย
ครับ
เดินไปยุงไม่มีกัดหรอก
ใช่ครับ
แมงหวี่ตอมหน้ามันก็หลับตา
อืม
มันแค่บินผ่าน
กันแมงหวี่ได้ด้วย
กันแมงหวี่ได้
โอ
แมงหวี
นะครั้บ
กันยุงกันแมงหวี่กันสัตว์อื่น
กินเตาแรงๆฉีดเข้าไปครับ หาย
ตัวที่สองเนี่ยเป็นสินค้าที่ขายดีกว่าตัวแรก
ๆอ่า ฮะ
ดินปลูกไม้มาเบอร์หนึ่ง
ใช่
ดิน
ไปดูกันครับเราย้ายจากตรงนู้นมาเพราะตรงนู้นมันแคบแล้ว
เราจะ
ก็เลย ออเดอร์มันเยอะครับก็จะมีตอนนี้สั่งมาเยอะมากก็คือตัวดินดีดินพร้อมปลูกนะครับ
ฮะ
ไม่ว่าจะเป็นแพ็คถุงเล็กๆส่งตามคอนโดตามทาวน์เฮาส์
นี่หนึ่งชุดพร้อมปลูกอัน่นี้
ตางๆ
400 บาทนะครับไม่รวมค่าส่ง ร
ครับ รวมแล้วฮะอันนี้นะครับรวมค่าส่งเลย
วมค่าส่ง400 บาท
400 บาท
400 บาทนี่
นี่นะครับนี่คืออะไรรู้ไหมครับ
ใบไม้
นี่ก็คือใบไม้นะครับ
กิน
จนมา
ครับ
ใบไม้
เป็นดินปลูกต้นไม้นี่มาจากป่าเนี่ยปลูกป่าเอาอะไรกิน นะตัวนี้เนี่ย400แล้ว
อืมครับ
ใช้เวลา2 เดือน
2 เดือน400
แต่ไม่ใช่2 เดือนทำหมดแล้วก็2
อ่า
เดือนมาทำแล้วก็ทำไปเรื่อยๆแล้วก็จะมีขายไปเรื่อย
ทุกวันเราทำทุกวันอยู่แล้ว
50 บาทนะครับ นี่คือ50 บาทไม่พอขาย นี่กลุ่มลูกค้าเป้าหมายของเรากับพวกคอนโดบ้านจัดสรรในเมือง
ฮะ ฮะ
จริงๆแล้วหลายคนบอกว่าแพงแต่จริงนี่คือของถูก คุณซื้อผม50 บาทคุณไปปลูกต้นไม้คุณไม่ต้องซื้อปุ๋ยซื้อยาซื้ออะไรอีกแล้วจบในกระบวนเดียวกันแต่คุณไปซื้อ ถุงละ10 บาทคุณหมดค่าปุ๋ยค่ายาอีกเป็นร้อยยังไม่งามเท่าของผมเลยนั่นคุณซื้อถูกนั่นคุณกำลังซื้อของแพงกันได้ไปหา
ฮะ มีออเดอร์ทุกวันเลยไหมฮะ
เขาเรียกว่าพ
ผมไม่วิ่งไป
ทำไม่ทันนะครับ
าเราไปให้กับคน
ทำไม่ทันเลย
ไม่ทันนะเพราะว่าลูกค้าสั่งออนไลน์ทั้งคืน
ฮะ ครับถือว่าเป็นแหล่งผลิตรายได้นะครับจาก
ครับ
การนำ วัสดุนะครับวัตถุดิบจาก การผลิตที่เกิดขึ้นจากสวนตัวนี้นะครับมา แปรรูปนะครับถือว่าเป็นการแปรรูปไหมฮะตรงนี้
อย่างของเราเนี่ยคือการแปรรูปก็หมายความเอาของในท้องถิ่นของเรา
อ่า
นะของที่เรามีมาเปลี่ยนเป็นให้เก็บไว้นานให้มีราคาสูงขึ้นไม่ใช่ซื้อจากตลาดแล้วมาแปรรูปนะครับว่าแปรรูปมันต้องเริ่มมาจาก
อ่า
ของที่มีอยู่ของที่
ของที่เกษตรกรมีของที่เรา
อ่า
ตัวเองมีอยู่
มีอยู่
ครับ
นี่ถึงจะเป็นแปรรูปที่สมบูรณ์แบบ นะครับ
แต่อันนี้น่าจะ เกิดจากการที่เขาไม่เอาแล้วนะใบไม้อย่างเงี้ยเขาไม่มีใครเขาก็เผาทิ้งแต่เราเอามาทำให้เกิดรายได้ไม่ใช่ไม่มันหมายถึงว่าของไม่เอาอ่ะ
ใครก็มองไงก็กวาดเผาทิ้ง นั่นคุณกำลังเผาเงินทิ้งกันไปเรื่อยๆใช่
ของเหลือจาก ที่เขาไม่เอาแล้วเราสามารถมาแปลมา
แล้วผมถามอาจารย์ใน 50 บาทอาจารย์ซื้อไหมครับ
นั่นแหละ 50 บาท
แพงไหมครับ ที่ผมงามเหมือนเราไปกินอาหาร
ฮะ
สั่งอาหาร5 อย่าง 2,000 บาทแต่กินเกลี้ยงเลยไปอีกร้านนึงสั่ง5 อย่างเหมือนกันแต่กินไม่ได้สักอันเลยแต่ราคา500 บาทวันนี้คุณจะกินอาหารแบบนี้คุณจะไปร้าน 2,000 และร้าน500แม้ก็ต้องมาร้าน 2,000 คนนะขอให้เขาพึงพอใจราคาก็ไม่ได้ไปสนใจ
ขอให้คุณภาพ
ใช่ใช่คุณ
มาเถิดมาเรามาเผาถ่าน หน้าตาชื่นบาน ยามได้เห็นผลงานของเรา ด้วยตัวเราเองไม่ต้องไปพึ่งพาใครเขา มาเถิดพวกเราชวนกันมาเป็นเกษตรกร